สวัสดียามเช้าค่ะคุณผู้ชม วันนี้เป็นวันที่ 4 แล้วนะคะ วันสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชมคะวันสุดท้ายแล้ววันนี้ป้าพรก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ วันสุดท้ายวันที่ 4 ก็เดี๋ยวเราจะไป ทานอาหารเช้ากันก่อนนะคะ ที่ชั้น 7 หรือชั้น 8 นี่แหละ ชั้นสุดท้ายเลย ชั้นบนสุดเลยนะคะ ก็ ทานอาหารเช้าเสร็จวันนี้นะคะ โปรแกรมก็จะไปแดนเทวดานะคะ แล้วก็จะไปกินปูอลาสก้านี่ วันนี้จะไปกินปูอลาสก้าแล้วเดี๋ยวใคร อยากกินปูอลาสก้าก็อย่าลืมนะ ตามป้าพรไปกินปูอลาสก้าด้วยกัน แต่ว่าก่อนที่จะไปปูอลาสก้าที่ต้องไปอาหารเช้าก่อนนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้ากันก่อนนะคะ และนี่ก็คือบริเวณห้องอาหารเช้าของโรงแรมนะคะ อยู่ชั้น 7นะชั้น 7 ก็มีข้าวต้ม อันนี้ก็เป็นข้าว ผัดนู่น อันนี้เป็นข้าวสวย ที่จะเป็น ต้มยำ ผัดผัก นี่ ไข่ดาว แล้วก็มาแถบนี้นะคะ แถบนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่า มีขนมปัง มีแยม มีกาแฟนะคะ ป้าพรก็ได้มาแล้วนะคะ ก็ได้ข้าวผัด ไข่ดาว แล้วก็ ผัดวุ้นเส้น ส่วนตัวนี้จะเป็น ต้มยำไก่ ก็เป็นข้าวต้ม โอวัลตินไม่มี มีแต่กาแฟกับชา ได้แต่ขนมปัง ก็มาลองชิม เย็นเจี๊ยบแล้ว ข้าวผัดเย็นเจี๊ยบแล้ว